ไอ้คนด่าไอ้แม็ก ไอ้ด่าไอ้แม็ก
เอา เออเออเอา
<laughs> อ่า ได้แบบ <laughs> ไอ้เหี้ยเออแรปอะไรวะ เอาเหี้ยเอ้ย ฮาจัดเลยเมื่อก่อนไม่มีคลิปที่มันด่าตั้งเยอะตั้งแยะ
<laughs>
ไม่ใส่นี่ไงเสียงไซมอน ใช่ ที่เธอ
ไม่ต้องกังวลใจดูแลเธอ โอ้โห ไม่ได้นอน3 คืนแล้วเนี่ยพี่ภู
ทำไมไม่นอน
มันนอนไม่หลับไง
ฉันเมาพาไปเอาเงินในโลก
ไปนอนกลางวันไม่ก็นอนที่โรงเรียน
สาวเซ็กเซ็กเซ็กอยากจะยัด
โอ้ย สกาชมพูอ่ะเพิ่มสแต็กลั่นสองไหม
บอกเลย ฉันไม่ได้ต้องการทำไมแต่ไปแต่ไปแต่เธอ ดูดิช่ำจัดเฟียวช่ำจัด ดูดิ การสับการอะไร ดูดิดูดิ เดี๋ยวนี้จัดนี่แล้วเหรอเฟีย เซฟเอาเซฟเอาเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเซฟ เซฟดีอย่างงี้
พี่เฟียบอกมันเดินลากหัวโชว์ นี่ไง นี่ไง เรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะมืดนะมืดนะ อุ้ยมืดนะ มาดิมาดิ ไปไปเซฟเลยพี่เฟีย
เฮ้ยเปีย
กินไรวะ
บอบอเล่นบอเล่น
หรอก
กินเหล้าลิวแคน
โอ้โหยืนปืนไม่มีระเบิดเยอะจังวะ
เล่นฟรีไฟเออร์
Mortal Kombat.
เย่ บักซัด
อุ้ย
เรปเกียสูเรปไล
สวยสวย มาแล้วมาแล้ว
ฟรีไฟร์
บักซัด
เรป
มาดิซัดวัดปะจอก
Bro bro bro
ลองระเบิด
bro
เดี๋ยว
ระวัง เข้าก่อนเข้าก่อน
ระเบิดมันเยอะจังอะ
Bro bro bro.
มึงโบไม่หยุดเลย
เออ
Bro เกียสูเรป ฮะ
ไม่ต้องใกล้ๆหรอปืนเนี่ย
ปืนนี้มันแรงเหรอเชงชิง
<clears throat>
ไปเชงเออ
จะหมดละ <coughs> เพียพี่ว่าฮันนี่สกาดีกว่า
แค่
โอ้ยคีพิแซด
ผมไม่หลับได้ไงวะ
สวยเพีย
พี่เบียร์
Apa dikasih orang.
เน็ตดอ
ว่าแต่ปัดเชงแรงจังวะ ยาเล็กดิเฟีย
เลยไปเงี้ย